สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีนะคะ วันนี้เราจะฝนตก ฝนตกที่ฟาร์ม เราจะมาแอบ คือปกติเนี่ยเวลาฝนลงชาวไร่ชาวสวนก็จะขยายพืชพันธุ์ธัญญาหารไม่ว่าจะเป็นกล้วยหรือว่าอะไรต่อมีอะไร เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาแอบบอสสองต้นนะคะ ไปขยายหน่อนะคะ ไม่รู้ว่าอย่างไร แต่ว่าดูท่าจะได้อยู่ ไปเอาขึ้นรถ <laughs> แอบแอบแอบเอาสองต้นนี้ <laughs> อันนี้ลูกแม่ทรัพย์ดวงธรรม เพราะว่าการมันก็เสี่ยงไหม มันก็เสี่ยงอยู่กับการไปลง แต่ว่ามีเอ่ออันนั้นเป็นแดงแดงภูเขาไฟแล้ว ทีนี้เราก็เลยอยากได้ลายเทพแดงภูเขาไฟไปลงด้วยนะคะ ก็เลยก็เลยได้สองต้น มีทั้งหมดกี่ต้นพี่ละ
มีแต่สาม
สามสามเหรอ เอาไว้เขาขายซะ หรือว่าเอาต้นใหญ่ออกมา
แล้วแต่นะคนมา
เอาต้นใหญ่ออกมาไหม
แต่คนมาถามเขาว่าเขาขายยัง
ต้น เขาบอกว่าเขายังไม่ขาย ถ้าเบถ้าแก่ก็มีความหวงนิดนึงนะคะ มาเช็คว่ามีรากมี จะเอาเออ
แม่ก็สิไปตั้งแม่
มีความหวงนะคะ มีความแบบ
ไปไปขายของยายวะเถอะ
ไม่ไม่เราจะเอาไปให้ เราจะเราจะเอาไปคืนอยู
ปิด่ปิดไว้เวลามันครบไปมันถึงวันที่หกนึงหาหามันเดิน
ค่ะ ถ้าแก่มีความบ่นตาม <laughs> เดี๋ยว ถ้าแก่ดูตาตาแก่ <laughs> ดูหน้าตาแก่กัน <laughs> อ่ะ โอเค ได้สองต้นนะคะอ้าว กว่าจะให้ก็ โอเคห้าหมื่นอุ้ยหลังรถเลยค่ะพี่เรา เอาไปสองต้นพอนะคะ วันนี้เราจะไปลงดิน เพราะว่าเราจะทำเพราะว่าฝนตกจะสามวันมันถามว่าในสมัยก่อนเราก็ไม่กล้าลงหรอกนะคะ แต่ว่าตอนเนี้ยเราเราเห็นว่าเออถ้าลงแล้วมันตอบโจทย์อะไรได้หลายอย่างของเราได้เราก็เลย มาจังหวะที่ที่ชุลมุน <laughs> เรามาจังหวะ คือมันต้องมีจังหวะนะ ไม่ใช่ว่ามาแล้วจะได้มาหลายวัน โอเค ตอนนี้เราได้ต้นเทพแล้วนะคะ เราได้ต้นคือแม่ซับดวงธรรมเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่คือต้นแม่ซับดวงธรรมเป็นต้นใหญ่นะคะ แล้วก็ให้ลูกลายสวยงามมาก ทีนี้เราก็จะพาไปไปลงดินเลย ไม่ต้องมาอยู่ในตรงนี้นะคะ แล้วทุกคนตามเราไปเลยนะคะว่าจะอย่างไร เมื่อกี้ก็เข้าไปในออฟฟิศน้องก็บ่นใหญ่เลย เธอจะเอาไปอะไรยังไงยังไงยังไง ก็บ่นก็รีบออกมา เพราะว่าเดี๋ยว เดี๋ยวไม่ได้ไม่ได้คลิปนี้ให้ทุกคนได้ได้เห็นนะคะว่า การที่เราเอาไปลงดินแบบ คือถ้าใครมาเยี่ยมฟาร์มเราเราก็อยากจะให้มี คือ มีความแตกต่างอะ อยาก อยากหาความแตกต่างจาก จากหลายๆฟาร์ม อยากจะหาสิ่งที่แตกต่าง แล้วก็ถ้าเข้ามาที่ฟาร์มก็ไม่ได้เจอแค่กล้วยแดงอินโดอย่างเดียว ก็จะมีทุกอย่างให้ ให้ได้ว้าวนะคะ ก็รีบไปก่อนนะ เดี๋ยว เดี๋ยวเถ้าแก่มา เดี๋ยวเราไม่ได้ไป โอเคนะคะ ทุกคนตามเรามาเลยค่ะ โอเคค่ะ ทุกคนมาถึงที่ฟาร์มแล้วนะคะ เราได้นำต้นสองเทพนี้มา มา เอ่อ เป็นแดงภูเขาไฟเทพนะคะ เราจะลงดินอีกสองต้น ลงในช่วงหลังสงกรานต์ก็แล้วกันเนาะ สวยมากค่ะ เป็นใบดาบสง่างาม สวยงามมากนะคะ ไป เอ่อ ไปขอคุณน้องนะคะ อาจจะดูไม่เต็มใจหมดหมัดหงุดหงิดหน่อยนะคะ แต่ก็ได้มา ได้มาแล้วค่ะ วันนี้หลังจากฝนตกใหม่ๆ เราก็เลยมองว่าโอเค เราเห็น เอ่อ พี่น้องหลายๆสวนนะคะ เขาเริ่มแยกหน่อกล้วย แล้วก็นำไปลงที่สวน เราก็เลยบอกว่า เฮ้ย เราก็ต้องลงเหมือนกัน วันนี้ก็เลยได้มาลงที่สองต้นนี้แหละค่ะ แล้วก็ลงในดินแดงเลย เหมือนคลิปรอบก่อนนะคะ ที่เราได้สาธิตการลงนำกล้วยเนี่ยไปลงดินแดงเลยนะคะ แล้วเราก็มองว่าการแตกหน่อแตกอะไรก็น่าจะ น่าจะเยอะ การขยายก็น่าจะได้ดีกว่าที่ลงในบ่อนะคะ ก็ตามเรามาเลยนะคะ ว่าเราจะลงแบบไหนค่ะ บรรยากาศดีมากเลยนะคะ ที่ฟาร์มของเรา แล้วก็ โอ้ ยิ่งฝนตกใหม่ๆบอกเลยนะคะว่าทั้งมีความชื้นนะคะ แล้วก็จะได้เห็นนะคะว่าวันนี้ถ้าใส่รองเท้าเดินในดินแดงเนี่ย ดินแดงที่เป็นดินภูเขาไฟจะเป็นอย่างไรนะคะ ตอนนี้เท้าก็เริ่มหนักแล้วล่ะค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้วันนี้แดดก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะคะ สีสันอาจจะไม่ได้จัดมากนักนะคะ แต่ว่าเห็นในเพจหลายๆเพจ เอากล้วยไปวางข้างสระน้ำแล้วถ่ายรูปออกมา เฮ้ยสวยแฮะ เราก็เลยอยากจะถ่ายคู่สระน้ำของเรา เดี๋ยวขอแชร์ภาพด้วยนะคะ <laughs> มาค่ะ โอเค
โอเคนะสองอันเลย
<laughs> สองเลย
ครับ
ไปเลยค่ะ แข็งแรงนิดนึงนะคะ โอเคค่ะ เราจะไปลงดินกันแล้วนะคะ ทั้งสองต้นเลย อ่า โอ้โห ภาพสวยมากเลยเนาะ ตรงนี้ ดูสิคะ เราจะไปปลูก location ไหนมุมไหนนะคะ ตามมาเลยค่ะ อันนี้ฝนตกใหม่ๆนะคะ ดินก็จะแดงนิดนึง เราก็จะเดินเข้าไปในสวนกล้วยนะคะ แล้วก็หามุมที่คิดว่าเหมาะที่สุดหาไว้แล้วแหละ location ดีๆ เพราะต้นนี้ต้องบอกเลยนะคะว่าเป็นแดงภูเขาไฟเทพนะคะ ได้แล้ว อันนี้ต้นทุเรียนของเรานะ เพราะว่ามองเรามองว่าเราอยากจะทำคลิปให้ทุกคนได้เห็นด้วยว่า คือหลายคนน่ะ มักจะมองว่าคนที่ทำกล้วยแดงอินโดก็จะทำสิ่งเดียว แล้วก็อย่างอื่นก็กินไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เลยมองว่า เออ เราก็เป็นฟาร์มหนึ่งนะที่ส่งเสริมสิ่งแวดล้อมในเรื่องของการ อ่า ปลูกกล้วยแดงอินโดควบคู่กับพืชหลายๆอย่างนะคะ ก็มีกล้วย มีทุเรียน มีทุกอย่างเลยที่ฟาร์มนะคะ ใครที่อยากจะมาดูงานก็มาดูงานได้ <laughs> อ๋อ อันนี้เรา เราทำไว้วันที่ วันที่หกเมษาเดือนสี่นะคะ ก็วันนี้ก็ครบสิบวัน เราก็จะย้ายมาปลูกแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะว่าอันนี้เป็นตัวชำมันจะไม่เหมือนรอบก่อน รอบก่อนที่มีความแน่นมาก เพราะว่าเอาไว้หลายเดือนนะคะ ก็ฉีกกันแบบนี้ออกก่อนนะคะ ที่ฟาร์มของเราก็จะมีการซีลแล้วก็อบ สิบถึงสิบห้า วันจึงจะส่งนะคะ ใบเขาจะสดแล้วก็สวยงามมากเลยนะคะ อันนี้อาจจะมีแตกได้นะพี่ไม่เหมือนรอบก่อน ต้อง ต้องอุ้มให้แน่นๆนิดนึง แต่รากเขาก็เดินระดับหนึ่งแล้วแหละ หลุมเราขุดไว้เรียบร้อยนะคะ เป็นดินแดงสวยงามมากทีเดียว มีฟางคลุมนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดูสองต้นก่อนหน้านี้ที่เราปลูกด้วยนะคะ ก็ทำเทคนิคเดิม ระวังนะ <laughs> รอบนี้ <laughs> ไม่รู้ว่าเราโอ้โห แน่นได้ ได้ <laughs> ได้ ไม่แตกเลยนะคะ โอเค นี่ ก็ลงเลยนะคะ พอดีสวยงามมากเลยค่ะ ดินแดงกับแดงภูเขาไฟลายเทพนะคะ ซึ่งเป็นลูกของแม่ทรัพย์ดวงธรรมนะคะ ลงสู่ดินเรียบร้อยแล้ว สวยงามมากเลยนะคะ ต้องบอกเลยนะคะว่างานนี้นะคะ งานนี้เอาจริงค่ะ เอาจริง <laughs> นะคะ เอาจริงคือปกติก็เอาจริงนานแล้วแหละ แต่ว่าวันนี้เราอยากจะให้มาอยู่กับธรรมชาติจริงๆนะคะ ดูเพื่อนของเขา หน่อเต็มเลยนะคะ เธอ หน่อเขาเยอะมากเลย อันนี้คือธรรมชาติแวดล้อมนะ เป็นกล้วยหอมนะคะ กล้วยหอมทองนะคะ ดูค่ะ กล้วยน้ำว้านะคะ อันนี้กล้วย กล้วยอะไรนี่ลายด่างๆ <laughs> น้ำว้าใช่ไหม น้ำว้าก็มีนะคะ เราก็มีคนบอกว่าเราปลูกกล้วยไม่ได้กินกล้วยไม่ได้ต่อไปแล้วนะ เพราะว่าเราก็มีกล้วยให้กินอยู่นะคะ ใครสนใจก็ inbox เข้ามาได้เลยนะคะ เมื่อวานช่างดูนี้ ยี่สิบสอง กิโล กล้วยหอม กล้วยหอมทองนะคะ อ่า อ่า ลุ้นลูกด้วยนะคะ เราจะลุ้นลูกด้วยนะคะ โอเค เสร็จไปแล้วนะคะ หนึ่งต้น เสร็จไปแล้วค่ะ หนึ่งต้น เดี๋ยวไปอีกที่หนึ่งต้นนะคะ ไปค่ะ ปลูกได้อย่างรวดเร็วมากเลยนะเนี่ย เอ้า ปลูกใกล้ๆกันเองเหรอ
มันก็ไกลก็ได้นะ
ฮะ ไม่ก็ได้ ก็ได้นะ แต่มันจะบังต้นนี้ไหมล่ะ เพราะว่าจะปลูกคู่กันกับมังคุดเนาะ
ใช่มันมีแต่โตช้า
อ่า มังคุดนี้จะโตช้ายังไงก็จะเป็นกอเร็วกว่าอยู่แล้ว โอเค ได้นะคะ มังคุดก็อีกนานกว่าจะโตแล้วก็เราก็แยกหน่อได้หลายหน่อแล้วแหละนะคะ อ้าว ฉีกเหมือนเดิมค่ะ เดี๋ยวให้ดูธรรมชาติที่สวนเราหน่อยนะคะ เราก็ปลูกของอยู่ของกินนะคะ ให้ได้เห็น อันนี้จะแบทเทิลคู่กันกับ มังคุดค่ะ มาค่ะ เรามาต่อกันเลยนะคะ ปลูกกันต่อเลย ขุดหลุมไม่ต้องลึกมากนะคะ ดูนะคะ ประมาณ สามสิบ เซนได้ไหม
ประมาณนั้น
อ่า ประมาณสามสิบเซน
ยี่สิบเซน
ยี่สิบ เซนเหรอ
เท่าเท่ากับกระถางก่อนที่เราน่าจะ
อ่าต้องวัด อันนี้ชำใหม่ ระวังระวัง อันนี้มีความชำใหม่นะคะ อ่า ระวังนิดนึง โอเค โอ้ ขนาดชำใหม่นะคะ นี่มีความลดเจ้า เจ้าเก่งด้วย เดี๋ยวเรามาดูงานชำนะคะ มาดูรากของงานชำหน่อยนะคะ นี่นะคะ ไม่ถึงสิบวันเนี่ยรากออกเรียบร้อยแล้ว อันนี้เราชำวันที่สี่ วันนี้วันที่สิบหกนะคะ สิบวันรากออกอย่างสวยงามเลยนะคะ แต่ดูความสดของเขานะคะ อ่า ไม่มีเหี่ยวเลยนะคะ ก็กลับไปดูเทคนิคนะคะว่าเราชำอย่างไรนะคะ ในช่องของเรานะคะ หลังจากนั้นเราก็กลบนะคะ ตามเดิมแบบนี้เลยค่ะ นะคะ กลบไปเลยนะคะ อ่า ไม่ได้ยุ่งยากง่ายนิดเดียว รอว่าเขาจะแตกหน่อตอนไหนนะคะ ถ้าลงแบบนี้ไม่ถึงสามเดือนค่ะนะคะ คิดว่าไม่น่าจะถึงสามเดือน เราจะทำให้ได้เห็นนะคะว่าการแตก หน่อของกล้วยแดงอินโดนี้ ด้วยการลงดินแดงนะคะ ซึ่งเป็นแดงภูเขาไฟจังหวัดศรีสะเกษเลย เป็นอย่างไรต้องมารอรับชมเลยนะคะ เราก็จะถ่ายมีทั้งหมดสี่ต้นค่ะ มีแดงภูเขาไฟนะคะ แล้วก็แดงภูเขาไฟเทพสองต้นนะคะ ใครเป็นลูกของแม่ซับดวงธรรมลายสวยนะคะ ลายค่อนข้างที่จะสวยงาม ดินดีนะคะ เราตัดสินใจนะคะ เลือกดินแดงเพื่อว่าเขาเป็นแดงอินโด ดังนั้นในประเทศอินโดก็มีภูเขาไฟ ดังนั้น มันเหมาะมากเลยค่ะ ที่จะอยู่ในพื้นที่แห่งนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็รดน้ำนะคะ โชคดีวันนี้ฝนตก นะคะ ฝนตกเราก็สบายหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูกอที่อยู่ข้างๆที่เป็นกล้วยดูค่ะทุกคน ดูค่ะ <laughs> หน่อไม่ต้องห่วงอันนี้ที่คู่กันเลยนะ อ่า ดูค่ะ นี่ นะคะ ไม่ต้องเถียงนะคะว่ามันจะออกมากน้อยขนาดไหน เดี๋ยวเราจะมารอลุ้นกัน เดี๋ยว เดี๋ยวให้ดูมุมกว้างๆนะคะว่า เขา <laughs> มองแล้วแทบจะมองไม่เห็นอะไรเลยนะคะ ก็เราคิดว่าเขาสามารถไปต่อได้แบบแบบ ธรรมชาติที่เราได้เห็น ถ้ามองจากตรงนี้ก็จะเห็นต้นนี้ แล้วก็ต้นโน้น แค่สองต้นเองนะคะ ดังนั้นมาลุ้นนะคะว่าผ่านไปสามเดือนจะเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะคะ ต้นที่เราปลูกก่อนหน้านี้นะคะ ว่าเป็นอย่างไรไปดูกันค่ะ อันนี้เราเลือกปลูกหลังสงกรานต์พอดีเลยนะคะ อ้าว ทีนี้ที่สวนก็ไม่ได้มีอย่างเดียวนะคะ ก็มีหลายๆอย่างไว้กิน ปลูกไว้กิน ปลูกไว้ใช้ ปลูกไว้ขายนะคะ ไม่ได้รออย่างเดียวนะคะ วันนี้ ดิฉันก็เป็นคนหนึ่งที่ อ่า อยู่ในวงการกล้วยแดงอินโดอยากจะให้ทุกคนได้เห็นว่า เราเองก็ไม่ใช่เฉพาะทำอย่างเดียว <laughs> เราทำอย่างหลายอย่างในยุคนี้ทำอย่างเดียวได้ซะที่ไหนล่ะนะคะ ปลูกอยู่ปลูกกินก็ได้นะ ผักบุ้งก็ปลูกนะคะ กระเทียมหอมพริกก็อย่างดกเลย มีทุกอย่างนะคะในวินาทีนี้ มะละกอไม่ต้องพูดถึงค่ะ ก็มีแน่นอนเพราะเราชอบกินส้มตำ มีต้นหนึ่งอร่อยอร่อยนะคะ ตำ ตำเป็นส้มตำนี่แบบต้องยกให้เลยดูสิคะ มะละกอก็มีนะคะ มีทุกอย่างเลยค่ะนะคะ ที่ ที่สวนนะคะ คือบางทีเราก็ไม่อยากจะ อ่า ไม่ได้พูดถึงเรื่องอย่างเดียวก็คือเรื่องของกล้วย อย่างอื่นที่มีในยุคนี้มันก็ต้องมีนะ มันเป็นสิ่งที่ต้องมีนะคะ ก็พามาดูหน่อยนะคะ โอเค อ่า อย่าเพิ่งลายตานะ เฮ้ย อัน อันนี้ก็มีนะแบบ อะไรแบบสำหรับกินเขาเรียกอะไรอ่ะ พันอะไรแน่นๆน่ะ อืม กินแบบอร่อยมากเลย อะไรนะ ฮอลแลนด์ เออ ฮอลแลนด์นะคะ ก็อร่อย คือวันนี้เราอยากจะให้คนที่ดูช่องเราไม่ได้ดูแค่กล้วยแดงอินโดอย่างเดียว ก็พัฒนาไปดูอย่างอื่นด้วยนะคะ แหม ถ้าใครสนใจอยากดูสวนเรา เพราะว่ามีคอมเมนต์หนึ่งชอบไป เวลาเราโพสอะไรขึ้นก็ชอบแบบว่า กินไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย มีนะ มีนะเพื่อนๆ <laughs> แต่เราไม่ว่า เขาดู เขาดูเราจนจบทุก ทุกคลิปนะคะ เราไม่ว่า อันนี้มะเขือก็มีนะคะ เราไม่ว่า วันนี้เราก็เอาใจเขาหน่อย เห็นไหมคะ ใครที่มาคอมเมนต์เราในช่องเรา มาอะไรในช่องเรา เราก็ เราก็ตอบโจทย์ให้ว่าเราก็ไม่ได้มีอย่างเดียวเด้อ มีหลายอย่างอยู่เด้อ กล้วยเราก็ปลูกได้เด้อ <laughs> มะเขือเราก็มีทุเรียนเราก็ได้เด้อ ช่วงที่เรารอกินทุเรียนเราก็กินตัวนี้ก่อนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมะละกอ ฮู้ มีทุกอย่างเลย อ้าว มาดูมุมนี้แล้วค่ะ มุมนี้ก็จะเป็นมุมของกล้วยแดงอินโดนะ โอเค มุมนี้กล้วยแดงอินโดค่ะ ดูสิ ผ่านไปกี่วันแล้วนะคะ หุย ดูสดนะ ดูงาม ดูสด วันนี้เราปลูกไว้ก่อนอยู่แล้วเนาะ หุย สวย เฮ้ย เฮ้ย ได้ได้ ดูลายเขาหน่อยสิ ถ้ามาเจอแดงแล้วมันจะเป็นอย่างไร ก็ต้องรอลุ้นนะคะ รอลุ้นใบ รอลุ้น มีหน่อใหม่ไหมเอ่ยนะคะ แตกเร็วค่ะ คือแสดงว่าเขาปรับกับสภาพดินตรงนี้ได้ ได้เป็นอย่างดี อันนี้เราปลูกได้ เราปลูกได้กี่วันนะคะ ประมาณคลิปก่อนลงก็ประมาณหนึ่งสัปดาห์ไหม ประมาณหนึ่งสัปดาห์ที่เรานำมาลง แต่ว่าต้นนี้เสียดายมันอยู่ในกระถางนานเกินไปนะคะ ก็วันนี้ลงแล้วก็น่าจะ น่าจะได้ดี ได้ดีเลยแหละ มาดูอีกต้นหนึ่งหน่อยเนาะ อ่า ว้าว ต้นนี้แทงหลอดแล้วเด้อ นี่นะคะ ต้นนี้แทงหลอดแล้ว ตัวเล็กก็ใหญ่ขึ้นแล้ว นี่ เห็นไหม ต้นเล็ก เฮ้ย ไม่ใช่ว่าออกอีกต้นหนึ่งแล้วป่ะ ฮ่า นะคะ ออกแล้วนะคะ แดงภูเขาไฟนะคะ ซึ่งเป็นต้นสวยงามมาก ลายก็ โอ้โห อันนี้ฝนตกใหม่ๆเลยนะ เราลงไว้ได้หนึ่งสัปดาห์แล้วนะคะ ก็รอลุ้นว่า เขาจะทำปฏิกิริยาอย่างไรกับแดงตรงนี้นะคะ ต้องบอกเลยนะคะว่าการดูแลที่ฟาร์มเรานะคะ เราดูแลแบบชีวภาพนะคะ ทุกอย่างนี้ ก็ เน้นชีวภาพหมด เพราะว่าเราปลูกกินด้วย นะคะ แล้วก็ เมื่อเหลือจำนวนมากเราก็มีแบ่งปันให้นะคะ แฟนคลับสามารถแวะเวียนมาดูได้นะคะ มาดูทั้งกล้วยแดงอินโด แล้วก็ คือเรามาแล้วเราก็คือเรื่องเรื่องอยู่เรื่องกินน่ะมันเป็นเรื่องที่ต้อง ต้องพูดกันอยู่แล้ว คือบางทีแฟนรายการก็อาจจะบอกว่าอ้าวฉันอยากดูแค่กล้วยแดงอินโดอย่างเดียว เราก็ขออนุญาตนะคะ แทรกในเรื่องของอาหารเข้าไปให้ด้วยนะคะ อย่างน้อยเราก็ได้ให้อะไรกับสังคมบ้างนะคะ วันนี้ต้องขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมเรา ขอบคุณจริงๆเลยที่รักเราด้วยความเป็น ช่องไปกับโก้กล้วยแดงอินโดที่ด้วยความเป็นฟาร์มแมวดิ้นตายนะคะ เราก็ไม่ได้มืออาชีพมาก แต่เราก็อยากจะสื่อในความเป็นเป็นกล้วยแดงอินโดจนถึงว่าในเบื้อง ในเบื้องหลังของเราก็ไม่ได้มีเฉพาะกล้วยแดงอินโดอย่างเดียว เราก็ยังมีอาหารการกินที่วันนี้เราก็พาให้ได้เห็นบอกเล่าให้ได้ฟังเรียบร้อยแล้ว ใครที่อยากจะชมค่อยว่ากันนะ ขอ ขอดู เวลาขอให้กล้วยทั้งสี่ต้นนี้มัน มันแตกหน่อแบบแบบเยอะๆก่อน แล้วก็ เรา จะได้ใช้ดินเทพนาโนเจ้าเก่งนะคะ แล้วก็ปุ๋ยนะคะ ซึ่งเราก็เริ่มมีในเพจแล้วนะคะ ก็มีปุ๋ยเราก็เริ่มจำหน่ายแล้ว อะไรก็ตามถ้าเราใช้ในฟาร์มเนี่ย เราก็จะมาบอกเล่าให้ฟัง ถ้ามันดีกับกล้วยแดงอินโดแบบไหน เราก็จะมาเล่าให้ฟังสัญญาค่ะทุกคน โอเค สงกรานต์นี้นะคะ แม้จะเสร็จสิ้นสงกรานต์แล้วก็ยังคงอวยพรให้ทุกคนมีความสุขเช่นเดิมเช่นเคยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชม ขอบคุณที่ทักทายกันเข้ามา ทุกการทักทายจะนำให้เราไปต่อยอดในการพัฒนาในเรื่องของการทำช่อง ในเรื่องของการทำคลิปนะคะ ในวันพรุ่งนี้อาจจะมีคลิปที่ตอนนี้เราได้น้องที่เป็น ที่เป็นมือระดับโอเค มาช่วยดูแลในเรื่องของงานตัดต่อให้แล้วนะคะ อย่างไรเดี๋ยวเราจะโอเค วันนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายทุกคนค่ะ